ที่ทำงานนะคะ ได้รีวิวเมินแล้วเนาะ เผื่อคนมาใหม่มันฮู้ <laughs> นี่เจ้า อันนี้ที่ทำกาแฟ ห้องทำกาแฟ ห้องสต็อกของ ของที่จะใช้นะคะ มีทุกอย่าง นี่ มีซีอิ๊วขาวด้วย เห็นปะ นี่อาหารกระป๋อง อันนี้เหล้าเบียร์พวกนี้เอาไว้ใส่ของกินนะ ฝรั่งมันจะชอบใส่เห็นปะ มีทุกอย่างค่ะ นี่กาแฟ ได้รีวิวเมินแล้วเนาะ รีวิวเห็นหน่อย นี่เครื่องดื่ม นี่ตู้เย็น ใส่ผัก ใส่ผลไม้ ผลไม้ก็มีทุกอย่างนะคะ อันนี้ห้อง ห้องครัว ที่ทำขนมปัง โต๊ะทำขนมปัง ตู้เย็น ลูกพี่มาละหนึ่งคน เห็นเลยปะ โอ้ว่าจะรีวิวเตาแก๊ส <laughs> เตาแก๊สมันก็เป็นสายไฟนะ แต่ว่าลูกพี่เนี่ยอาหารตก มันร้อนก็เลยไม่ได้เพี้ยว เพราะเนี่ยมันเป็นสายไฟเห็นปะ มันก็ทำสายอะว่าจะรีวิวเนาะ ลืมไป เนี่ยต่อแก๊ส ต่อ ต่อไฟฟ้านั่นแหละ ที่คำเข้าใจมันมีระบบ นี่คือตู้ ตู้อบ เห็นปะ นี่ค่ะ มีสาย มีเสย มีที่ซีดน้ำด้วยนะ ตู้อบ นี่เตาไฟ โต๊ะทำอาหาร นี่มีก๊อกน้ำด้วย เวลาอะไรอย่างเนี้ย เวลาต้มน้ำ มันก็จะได้ มันจะได้อย่างนี้ มันจะได้ไม่หนัก เราจะได้ไม่ต้องยก เราก็เปิดก๊อกน้ำนี่เลยเจ้า เห็นไหม อันนี้กระทะ คุณหมอน <laughs> อันนี้กระทะ
Godmorgen, mig.
ถ้ามันก็เป็นระบบไฟฟ้า ทำสายไฟตั้งหับตั้งหลุม ที่วางของ
Så har du lige vores beskidte.
People want to know how we do with electric because Thailand not have like that. Thailand put have gas.
Ah! Yeah.
Yeah.
It's electric everything. Yeah.
Yeah, here electric. People want to see <laughs> what we do.
Ah!
<laughs> นี่ห้องล้างจานนะคะ เห็นไหม คนล้างจานวันนี้ก็เป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้คือเครื่องล้างจาน กดปุ๊บมันก็ลง เปิดโต๊ะนี้เดี๋ยวเขาก็จะมา อันนี้คนเดียวเขา นี่ใส่แก้ว เขาจะเก็บมาไว้คนเดียวเขา อันนี้ก็โต๊ะทำอาหารแถมโต๊ะหนึ่ง ห้องครัวเป็นมีปลั๊กทุกตีเห็นไหมอันนี้เครื่องหั่นเนื้อมันก็จะมีปลั๊กไฟมี ทำปลั๊กไฟอ่ะทุกที่ อันนี้ก็คือตู้เย็นแช่แข็งเนาะ ตู้แช่แข็งเห็นปะ มีทุกอย่าง ตู้เหมือนตู้คอนเทนเนอร์เลย <laughs> อันนี้ตู้เย็นธรรมดา คอนเทนเนอร์ เห็นไหม นี่แหละเจ้า มีทุกอย่าง อันนี้ก็ตู้เย็นวางของ มีแต่ตู้ นี่คือโต๊ะ โต๊ะมันก็จะมีอาหารร้อนมันก็มีสวิตช์ไฟเห็นไหม ปรับอุณหภูมิ เวลาเอาอาหารวางมันก็จะร้อนตลอด อันพูดกับโต๊ะอาหารเย็น เห็นไหม ครัวเป็นคือ จะได้ไหน คนเดินมาหันหมดอ่ะ นี่มันก็มีอุณหภูมิ อันนี้คืออุณหภูมิความเย็นมันจะขึ้นมานี่ แล้วเอาของวาง คนก็จะเดินมาทางนี้นะคะ เดินมาหยิบจานเนี่ย หยิบจานตรงนี้ เห็นปะเวลาคนเดินมาก็จะหันหมดว่าแม่ครัวเนี่ยหยัง ทำกับข้าวเนี่ยหยังกิน เดินมาตรงนี้ มาตักอาหารตรงนี้ นี่คืออาหารร้อนนะคะ ตรงนั้นคืออาหารเย็น สมศรีก็ถ่ายรีวิวให้พอเนาะ นี่เป็นห้องครัว ใครเดินมาหันหมดอะแม่ครัวเนี่ยหยังไง <laughs> พอ นี่คือ ที่นั่งวันนี้เบยจะไปกินข้าวข้างนอก เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วเนาะ บนโต๊ะข้างนอก รีเซพชันอยู่ตรงนั้น ประตูใหญ่อยู่ตรงนั้น รีเซพชันอยู่ตรงนั้น คนเดินมาหันหมดอะ ห้องแต่งตัว ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า สมศรีจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าติดติดตาม